ระยองฮิ
สวัสดีทุกคน Kook on Tour กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยองครับ มาที่บ้านฉางนั่นเอง ผมกับเพื่อนกำลังจะไปร้านอาหารบุฟเฟ่ร้านหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ในบ้านฉางนี่เอง ชื่อว่า Riverside Buffet ครับผม เส้นทางที่มาก็ search ตาม Google Map มาได้เลยครับผม พิมพ์ไปเลยครับว่า Riverside Buffet บ้านฉาง จังหวัดระยองครับ รับรองเจอแน่นอนครับผม
พระอาทิตย์นะ
โอ้ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังสวยเลย
เข้าซ้ายไหน
ต่อหน้านี้เลยข้างหน้าเลยตามรถไปเลยครับ
ร้านชื่ออะไรนะ
ตอนนี้ก็ชื่อว่าถนนสุขุมวิทระยอง 18 ครับ
ไม่ร้านชื่อว่าอะไร
รีเวอร์ไซด์ครับรีเวอร์ไซด์
ซ้ายไม่มีเลยวะ
เข้าไปก่อนครับตามมาเลยครับ เข้ามานี่ครับไปเรื่อย
และแล้วเราก็มาถึงทางเลี้ยวเข้าร้านแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกศรแล้วก็มีชื่อร้านครับ Riverside Buffet ครับขับเข้าไปเลยครับ ทางก็จะเป็นทางลูกรังเล็กๆน้อยๆครับ เสียดายครับที่นั่งริมน้ำเต็มซะแล้วครับผมเลยต้องมานั่งด้านในเอา
เปลี่ยนบิน
นะครับ refill ต้องถ่ายใหม่นะครับ
ได้ครับผมเพราะผมไม่รู้เพราะแล้วผมนึกว่ามันต่างแค่ปู
อ๋อเป็นมีปูแล้วก็ค่ะ
กับแซลมอนซาซิมิเหรอที่ต่างกัน
ใช่ครับปูหอมดองครับ
เข้าเลย เดี๋ยวมาไม่เต็มระบบ
ดีกว่านะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซน มีสองโซนนะ
ยินดีต้อนรับลูกค้าที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงด้วยนะครับ
อ๋อตรงนี้โซนร่มไม้
ตำเพลินรีเวอร์ไซด์ของเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
นี่ก็โซนดนตรี
กับอาหารพรีเมียมบุฟเฟ่ของเรานะครับ เจ้าเดียวในระยองนะครับ ที่มีพรีเมียมบุฟเฟ่แบบนี้ไว้บริการทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณพี่ที่ถือกล้องด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ
คำเฉยๆคำเฉยๆนะ
คำเซยเซย
แม่นแล้วหัวหน้า
โอ้ยโอเคได้ได้ได้
ได้เนาะ
พูดอังกฤษกันนะครับเมื่อกี้บางท่านอาจจะงงนะฮะ
สำหรับร้าน Riverside Buffet ก็มี 2 ราคานะครับ มี 499 และ 599 สำหรับราคา 499 ก็จะไม่มีปูดองและซาซิมิแซลมอนครับ แต่ถ้าเป็น 599 ก็จะมีแซลมอนดองและปูดองนะครับ เลือกเอาตามใจชอบเลย สำหรับที่นี่ครับก็มีเมนูให้เราเลือกเป็น 100 เมนูเลยครับ สั่งได้ไม่อั้นครับผม ไม่จำกัดจำนวนครับ มี ท้องกินได้เท่าไหร่ก็จัดมาเลยครับผม อาหารก็จะเป็นสไตล์อาหารทะเลครับ พวก กุ้งดอง แซลมอนดอง แซลมอนซาซิมิ อะไรพวกนี้ครับ ปลาเผา กุ้งเผา ปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้ผมชอบมาผมสั่งมา ที่เด็ดๆที่ผมชอบก็เป็นแซลมอนดองครับ แล้วก็ กุ้งดองครับ อร่อยมากครับ น้ำจิ้มที่นี่รสเด็ดครับ กินได้ไม่ยั้งครับ จัดเต็มที่ครับ แต่เสียอย่างนึงครับ กุ้งเผาตัวเล็กไปนิดนึงครับ แต่ก็กินได้ครับ สดทีเดียวครับผม ก็ ไม่จำกัดการสั่งครับ แต่จำกัดเวลาครับ ให้เวลา 4 ชั่วโมงกินไปเลยครับ เต็มที่ครับผม อาหารก็จะรวมพวก ของหวานด้วยครับ แล้วก็รวมเครื่องดื่มทุกอย่างครับ ยกเว้นแอลกอฮอล์ครับ สำหรับที่นี่ครับ เด็กสูงไม่เกิน 100 เซนติเมตร ทานฟรีเลยครับผม แต่ถ้าเด็กสูงกว่า 100 เซนติเมตรจนถึง 130 เซนติเมตรก็ราคา 199 บาท ถ้าสูงเกิน 130 เซนติเมตรจนถึง 140 เซนติเมตรก็ราคา 399 บาทครับผม ร้านก็จะเปิดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาครับ จนถึง 22 นาฬิกานั่นเอง แต่ครัวครับจะปิดตอน 21 นาฬิกานะครับ รีบสั่งก่อนที่ครัวจะปิดนะครับผม บรรยากาศของร้านก็จะเป็นร้านนั่งชิลครับ ง่ายๆ สบายๆ แนะนำให้มาก่อนครับ <laughs> เพื่อจะได้เลือกโต๊ะริมน้ำครับผมมาไม่ทันโต๊ะริมน้ำ ที่ร้านก็มีการเล่นดนตรีสดครับ ให้เราฟังระหว่างรับประทานอาหารไปด้วยครับ หลังจากที่กินของคาวเสร็จเรียบร้อยครับ ตบท้ายด้วยของหวานเลยนะครับผม ของหวานของที่นี่ก็น่ากินทีเดียวครับผม แต่สั่งได้คนละ 1 อย่างนะครับ ถ้าเกิน 1 อย่างก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เมนูของหวานก็อร่อยทีเดียวครับ ใครแวะมาที่จังหวัดระยองบ้านฉางก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้ครับ รีเวอร์ไซด์ตำเพลินบุฟเฟ่อาหารทะเลครับผม ของหวานด้วยแฮ
ก็เรียบร้อยครับ
อืม
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะรีเวอร์ไซด์ อะไรอย่าง
ทำเพลิน
ตำเพลินรีเวอร์ไซด์ ร้านชื่ออะไรครับ ตำเพลินรีเวอร์ไซด์ นี่เราก็อิ่มมีที่มันเรียบร้อยแล้วนะครับพี่แกงครับ
ยังอีก
ยังอีกโอ้โหพี่แกงก็จะสั่งอีกครับโอ้โอเคครับ งั้นเราก็กินแค่นี้ครับบ๊ายบายครับใครสนใจก็อย่าลืมมาลองชิมกันนะครับ วันนี้ผมอิ่มมากแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ
อ๋อนี่ของเราแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ย